สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่องเกม เป็นหนังปี สองพันสิบสาม กับเรื่องราวของเหยื่อสาวบอบบาง ที่กำลังหวาดกลัวสุดขีด วิ่งเข้าป่าเพื่อหลบหนีฆาตกรโรคจิตสามคน ที่จับเธอมาเล่นเกมแมวไล่จับหนู เฝ้ารอจังหวะให้เหยื่อพลาด เพื่อจะได้เปิดโอกาสให้พวกมันกระทำย่ำยีร่างกายเธอ จนสาแก่ใจ เปิดเรื่องมาที่เหยื่อสาวถูกจับมัดมือไขว้หลัง ปิดปากได้ยินแต่เสียงอู้อี้ ทิ้งให้วิ่งหนีเข้าป่าเพื่อเล่นเกมเดิมพันชีวิตกับการถูกไล่ล่าอย่างบ้าคลั่ง จากชายฉกรรจ์จิตวิปลาสสามคน ประกอบไปด้วยไพเออร์จอมซาดิสจูบานมือกระซวก และเกฟเลื่อยสังหาร สิ่งเดียวที่อยู่ในหัวหญิงสาว คือทำยังไงถึงจะรอดพ้นจากความตาย ที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ หากวิ่งหนีต่อไป ตัวเองจะกลายเป็นเป้าเคลื่อนที่ที่มองเห็นได้ง่าย จึงเลือกหลบในพุ่มไม้เพื่ออำพรางตัวตน แล้วใช้ของที่หาได้แถวนั้น ตัดซิปล็อกที่มัดมือให้ขาด แต่ยังไม่ทันไรไพเออร์จอมซาดิสปรากฏตัวบริเวณที่เธออยู่ ราวกับได้กลิ่นสาบสาวโชยเย้ายวน อีกด้านหนึ่งจูบานมือกระซวก หยิบลิปสติกที่เหยื่อทำหล่นมาทาปาก เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งของเหยื่อจะแย่อยู่แล้ว และเก็บที่หวังชำแหละร่างกายเธอเป็นชิ้นๆในขณะที่กำลังรวมเพศ หญิงสาวกลั้นลมหายใจเพื่อทำตัวให้นิ่งที่สุด หวังให้พวกมันเปลี่ยนไปค้นหายังจุดอื่น กลับไม่สามารถรอดพ้นสายตาของเหล่าฆาตกรโรคจิตไปได้ ไพเออร์ผิวปากส่งสัญญาณเตือนเพื่อนอีกสองคน ว่านางงั่งมุดหัวอยู่ตรงนี้ถอดเข็มขัดทำเป็นสนับมือ แล้ววิ่งต้อนเหยื่ออย่างหิวโหย อีกฝ่ายจ้ำเท้าสุดชีวิต ในหัวเอาแต่คิดว่าเธอต้องตายแน่ๆ เพราะแรงเฮือกสุดท้ายมันนำพาชีวิตเธอไปสู่ทางตัน กับบึงน้ำขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถว่ายหนีออกไปได้ขณะถูกมัดมือ แล้วโซ่ที่ล่ามขาก็พันกับกิ่งไม้จนทำให้เธอล้ม เป็นเวลาเดียวกับที่ไพรเออร์จอมซาดิสยืนอยู่เบื้องหน้าเธอพอดี รายล้อมไปด้วยชายฉกรรจ์อีกสองชีวิต จูบานมือกระซวกและเกฟเลื่อยสังหารที่พร้อมบทขยี้พรหมจรรย์สาวน้อยให้แหลกเป็นจุน ไงจ๊ะ เหมือนโลกหยุดหมุนเลยใช่ไหมที่เห็นหน้าฉัน เกมจบลงแล้ว หลังจากนี้พวกเราจะแสดงความเป็นชายให้เธอเห็นว่าเธอคู่ควรกับมันมากแค่ไหน เมื่อพูดจบไพรเออร์ปลดพันธนาการที่ปากเหยื่อ โดยหารู้ไม่ว่าแท้จริงแล้ว เธอคือไซเรน ปีศาจจับปกรณ์นำกรีก สัตว์ผสมครึ่งมนุษย์ที่โปรดปรานการล่อลวงเหยื่อให้ลงไปในน้ำและฆ่าทิ้ง ของเหลวเป็นพลังขับเคลื่อนชั้นดี ที่ปลุกปีศาจร้ายในตัวเธอให้ตื่นขึ้นจากการหลับไหล บัดนี้เหล่าฆาตกรสามชีวิตกลายเป็นเหยื่ออันโอชะให้เธอล่ามันขย่ำร่างชายโชคร้ายหวังให้ตายทั้งเป็นขณะชายหนุ่มกรีดร้องเสียงหลงดิ้นพล่านในกับแผลฉีกขาดจากคมเขี้ยวของอสุรกายด้วยความห่วงเพื่อนจูบานขว้างขวานไปขัดจังหวะจนทำให้มันเปลี่ยนเป้าหมายมาที่ชายทั้งสองกระโจนลงน้ำแหวกว่ายวนรอบจนทำให้ทั้งคู่สับสนก่อนโผล่ขึ้นมาใช้ของแหลมแทงกลางหลังของเก๋ปั่นร่างด้วยเลื่อยจนเครื่องในขาดสะบั้นโดยเหยื่อคนสุดท้ายที่หลงเหลือเธอไม่สังหารเขาในทันทีแต่ให้โอกาสหลบหนีด้วยการเล่นเกมแมวไล่จับหนูแบบที่พวกมันเคยทำกับเธอหากเหยื่อพลาดเมื่อไหร่จะเป็นโอกาสให้ปีศาจไซเรนกระทำย่ำยีร่างกายจนสาแก่ใจเธอปั่นประสาทเหยื่อด้วยการพาศพของเกฟว่ายวนเวียนอยู่รอบๆเพื่อเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเมื่อใดก็ตามที่จูบานก้าวขาลงน้ำเขาจะมีสภาพเฉกเช่นเดียวกับเหยื่อโชคร้ายรายล่าสุดแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันมาแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่องเกมหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าเหยื่อสาวภายในเรื่องคือเคสตัวอย่างปัญหาสังคมในปัจจุบันที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังเรามักได้ยินข่าวฆ่าข่มขืนอยู่บ่อยครั้งโดยเหยื่อมักจะเป็นเด็กผู้หญิงและผู้สูงอายุเพราะเป็นกลุ่มที่ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ประเด็นคือการล่วงละเมิดทางเพศส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากคนไกลตัวกลับมาจากบุคคลในครอบครัวที่ใกล้ชิดสนิทสนมมากกว่าคนแปลกหน้าเสียอีกจากข้อมูลเชิงสถิติในปี สองห้าหกสาม มูลนิธิหญิงชายก้าวไกลสำรวจหนังสือพิมพ์ไทยทั้งหมดกว่า สิบสี่ ฉบับพบว่ามีข่าวข่มขืน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากข่าวทั้งหมดโดยรูปแบบของการข่มขืนมีแรงจูงใจหลักๆสองแบบด้วยกัน แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าด้วยการข่มขืนและชิงทรัพย์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับการฆ่าข่มขืนและชิงทรัพย์โดยผู้ก่อเหตุเกินกว่าครึ่งล้วนเป็นคนใกล้ตัวของเหยื่อและสถานที่ส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในที่พักผู้เสียหายโดยมีอัตราการเกิดเหตุ สี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือริมถนนหรือตามที่รกร้างต่างๆเช่นป่าชายหาดวัดโรงเรียนและห้องน้ำแน่นอนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนับเป็นเรื่องหดหู่ในสังคมที่ทำใจยอมรับได้ยากผู้หญิงน้อยคนนักที่จะมีเรี่ยวแรงต่อสู้กับผู้ร้ายได้แบบสมน้ำสมเนื้อเพราะชีวิตจริงมันต่างกับภาพยนตร์แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีเหยื่อสาวรายไหน ต่อกรกับเหล่าชายฉกรรจ์ได้แบบเหยื่อสาวภายในเรื่อง และคงเป็นเรื่องยากที่จะสั่งสอนผู้กระทำผิดให้ได้รู้ซึ้งถึงความเจ็บปวดเฉกเช่นเดียวกับที่มันทำกับเหยื่อ ท้ายที่สุดเราทุกคนนี่แหละครับ ที่ต้องคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องพฤติกรรมของคนใกล้ตัว เพื่อจะได้รับมือและป้องกันตัวเองได้ทันท่วงที ต้องยอมรับว่าคดีฆ่าข่มขืน อยู่คู่กับสังคมเรามาอย่างยาวนาน และไม่มีทีท่าว่าจะสูญสลายไปตามกาลเวลา เพราะความใคร่ของมนุษย์หากใช้มันผิดวิธี ก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละครับ ที่จ้องแต่จะสืบพันธุ์แทนที่จะปกป้องดูแลเกมโกยความหลอนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ หกจุดหก คะแนนจาก สิบ คะแนนครับ หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใคร ติดตามอัปเดตข่าวสาร และพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนัง และแฟนเพจ TEDDY TV